พิพิธภัณฑ์ พุทธธรรมพระบรมสาริริกธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา พุทธธรรมเทวสถาน ในโอกาสอันทรงคุณค่านี้ เรามีโอกาสพิเศษที่จะนำเสนอสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และวัตถุจาก 9 ประเทศในเอเชียให้พุทธศาสนิกชน นักศึกษา และผู้ที่สนใจในพุทธศาสนาในเอเชีย ให้ประชาชนทั่วไปได้กราบไหว้บูชาขอพรในสถานที่แห่งนี้ พิพิธภัณฑ์ พุทธธรรมพระบรมสาริริกธาตุเป็นสถานที่ที่ได้แถลงและสอนสวดมนต์บูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในประเทศอินเดียฉบับโบราณ และการบูชาเทพเทวดา และเทพจากประเทศอินเดียและประเทศไทย พิพิธภัณฑ์ พุทธธรรมพระบรมสาริริกธาตุแห่งนี้ได้ก่อตั้งมามากกว่า 15 ปี โดยได้จัดกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานเอกชนและภาครัฐในการเผยแผ่พุทธศาสนาและศาสนาพราหมณ์ยาวนานกว่า 10 ปี เป็นองค์กรส่งเสริมและการบำรุงพุทธศาสนาในประเทศไทย และได้เชื่อมต่อกิจกรรมเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองเทศกาลที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาในประเทศไทย พิพิธภัณฑ์ พุทธธรรมพระบรมสาริริกธาตุก่อตั้งในเมืองนครราชสีมาในพื้นที่ 2 ไร่เศษในปีพุทธศักราช 2561 ได้นำวัตถุสำคัญและได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ และพระธาตุมากกว่า 800 พระองค์ จากต้นฉบับที่ได้เก็บรักษาไว้จากสถานที่สำคัญ ซึ่งเป็นเวลายาวนานกว่า 2,500 ปี และได้จัดแสดงมากกว่า 160 ประเทศ ภายใต้องค์กรส่งเสริมพระพุทธศาสนาสายวัชรยานและมหายานพิพิธภัณฑ์ พุทธธรรมพระบรมสาริริกธาตุเป็นองค์กรสำคัญที่ได้นำเรื่องราวการเชื่อมต่อเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาระหว่างประเทศ อาทิประเทศอินเดีย พม่า ศรีลังกา จีน ไต้หวัน มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย เนปาล และภูฏาน และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออก สถานที่แห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นส่วนสำคัญในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของไทย แต่ยังคงเป็นศูนย์เรียนรู้ผสมผสานการศึกษาพระพุทธศาสนาเชิงลึก และการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อย่างลงตัว พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุกว่า 9 สันฐาน จากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออก และได้รับพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับมอบจากพระเทพสารเวทีผู้ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหาร ในวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2552 มีการจัดแสดงพระอรหันต์พระสาวกอรหันต์เอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระราหุล พระอานนท์ พระศิวลี พระนาคเสน พระอัญญาโกฏัญญะ พระองคุลีมาน พระอุบาลี พ พระสุภูตรี พระอนุรุทธะ และพระอุปคุตที่สำคัญใน 800 พระองค์ที่ได้นำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วย การมาสักการะที่นี่ช่วยสร้างบุญบารมีและการสัมผัสกับประวัติศาสตร์อันยาวนานพร้อมกับค้นคว้าความสงบในจิตใจ
ครั้งแรกที่เข้ามาที่เนี่ยนะคะก็จะแตกต่างจากที่อื่นก็คือ องค์เทพต่างๆที่อยู่ในบริเวณรอบๆตำหนักหรือว่าที่สำนักที่เนี่ยค่ะมีครบเลยถ้าเราจะมาขอพรหรือว่าตั้งใจที่จะ มาขอพรกับองค์ที่เราชอบหรือศรัทธาเนี่ยค่ะที่นี่จะมีองค์ทุกองค์ที่ครบในที่เดียวอะค่ะ
พิพิธภัณฑ์ พุทธธรรมพระบรมสาริริกธาตุในเมืองนครราชสีมา เป็นที่รวบรวมวัตถุสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นแหล่งข้อมูลสิ่งประดิษฐ์ทางวัฒนธรรมและศาสนามากมาย เพื่อให้ผู้คนที่มาเยือนสามารถศึกษาและเข้าใจมรดกทางวิญญาณได้อย่างลึกซึ้ง ทำให้สถานที่แห่งนี้ไม่เป็นเพียงแต่การบูชา แต่ยังเป็นสถานที่เรียนรู้อันยิ่งใหญ่ในภาคอีสาน ซึ่งผู้คนจะได้ค้นพบและเชื่อมต่อเกี่ยวกับคุณค่าทางจิตใจและจิตวิญญาณของพระพุทธศาสนาในมิติที่กว้างกว่าเดิม
รู้สึกถึงพลังอะค่ะเรื่องพลังความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็พลังศรัทธากับของเจ้าของสถานที่อะค่ะ ซึ่ง ตัวพี่เองมองว่าเจ้าของสถานที่เนี่ยท่านเป็นคนที่มีเมตตาสูงมากเพราะท่าน นำองค์พระธาตุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยค่ะมาจัดแสดงเพื่อให้คนไทย โดยเฉพาะคนในภาคอีสานเนี่ยค่ะที่ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าไปในกรุงเทพได้หรือเดินทางไปต่างประเทศที่จะไปเยี่ยมชมสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะสามารถมาที่นี่ได้ค่ะตอนแรกที่เข้ามาก็รู้สึกว่า เจ้าของสถานที่ใจดีมาก แล้วก็ ท่านก็ชี้แนะแล้วก็แนะนำ ในเรื่องของการบวงสรวงบูชาต่างๆบางครั้ง ตัวเราเองเราก็ไม่เข้าใจว่าแต่ละองค์เทพแต่ละท่านเนี่ยค่ะจะต้องสักการะบูชายังไงมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ท่านก็จะเดินชี้นำว่าอุปกรณ์ที่เครื่องสักการะบูชาที่เนี่ยค่ะมีครบเลย ค่ะ สำหรับตัวพี่เองนะคะเข้ามาที่นี่เนี่ย อาจารย์เจ้าของสถานที่เนี่ยท่านก็จะแนะนำให้มากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็มานั่งสวดมนต์ ให้กับตัวเองก่อนให้เราจิตใจสงบให้เราจิตใจนิ่งก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ ออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะเห็นองค์เทพ เทวดาหรือว่า องค์ที่คนไทยจะนับถือกันมากๆก็อย่างมี ท้าวเวสสุวรรณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็องค์พญานาค ก็ สามารถก็ไปขอพรได้เลยนะคะเพราะว่าที่นี่ก็ท่านไม่ได้บังคับว่า มาแล้วจะต้องมาเสียเงินเพื่อจะ บูชาเครื่องสักการะบูชาเนี่ยค่ะบางทีก็มาขอพร พอเราขอสำเร็จเสร็จปุ๊บเราก็จะกลับมาถวายเครื่องสักการะอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะอันนี้คือเป็นจุดที่พี่ประทับใจเลยคือมาเนี่ยเรามาขอพรกับองค์เทพที่เนี่ยคือขอได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายตัวอาจารย์เองเนี่ยท่านมีความประสงค์แบบนั้นเรื่องความเมตตากับคนที่ เดือดร้อนทุกข์ใจอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะที่ตัวพี่เองพอเข้ามาที่นี่เสร็จปุ๊บท่านไม่ได้แนะนำนะคะว่าจะต้องบูชาสิ่งนั้นจะต้องซื้อสิ่งนี้เพื่อจะมาสักการะองค์นั้นองค์นั้นอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาปุ๊บท่านก็จะถามสารทุกข์สุขดิบ ว่ารู้สึกยังไงมีความทุกข์ใจอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ท่านก็จะให้เรามาปรึกษาเรื่องถ้าเราอยากรู้เรื่องดวงชะตาอย่างเงี้ยค่ะท่านก็จะแนะนำให้เรามาปรึกษาเรื่องดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยค่ะพอเราได้พูดคุยกับอาจารย์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ออกไปขอพรซึ่งการขอพรเราก็ไม่ได้ ถูกบังคับหรือเราไม่จำเป็นเลยที่ต้องไปซื้อ ไปเสียเงินที่จะบูชาหรือไป ซื้อเครื่องสักการะเนี่ยค่ะเพื่อบูชาแล้วก็เดินขอพรได้เลยนะคะ
ในการเดินทางของท่านมายังพิพิธภัณฑ์ พุทธธรรมพระบรมสาริริกธาตุ ท่านจะได้สัมผัสกับความสงบ ความเคารพ และความศรัทธาที่แท้จริง ทุกขั้นตอนของการบูชาพระบรมสารีริกธาตุไม่เพียงแต่การสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง แต่ยังเป็นการแบ่งปันความเคารพและความศรัทธาต่อผู้อื่น
ตอนแรกเข้ามาน่ะทุกข์ใจ ถูกไหม เขามาทุกข์ใจลำบากใจมากเข้ามาหาอาจารย์เนี่ยแกแนะนำให้สวดมนต์สวดแล้วเราสบายใจขึ้นเรามีความรู้สึกว่าโล่ง แล้วปล่อยวางกับชีวิตอย่างเงี้ยเข้ามาสถานที่แห่งนี้อะไรอย่างเงี้ยตื้นตันดีใจแล้วอาจารย์ก็ดีมาก แล้วว่าขอพรสวดแล้วก็ขอพรไม่มีบ้านก็ได้บ้านที่มาสวดมนต์จริงๆน่ะเข้า5 ปีแล้ว บางทีถ้าเช้าว่างก็สวดถ้าไม่ว่างสวดตอนเย็นมาสวดเองสวดให้องค์เทพฟังทุกพระองค์ขอพรท่านตรุษจีนก็สวดบทจีนค่ะ เข้ามาขอพรได้เลยบางคนเขาใช่คนไม่มีตังก็เข้ามาขอได้บางคนไม่กล้าเข้ามาก็เราแนะนำให้เขาเข้ามา
หนึ่งด้วยภาวะเศรษฐกิจเนาะเราก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุอย่างกรุงเทพเชียงใหม่เงี้ยเราไปไม่ได้ค่ะมาที่นี่คือมีครบเลยอันนี้คือประทับใจอย่างแรกเลยที่สุดแล้วแล้วสองเนี่ยองค์พระพิฆเนศโดยส่วนตัวพี่นับถือ องค์พระพิฆเนศนะน้องด้วยหน้าที่การงานเนี้ย องค์ใหญ่ที่สุดในโคราชพี่คิดว่าน่าจะในภาคอีสานก็อยู่ที่นี่พอดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เครื่องสักการะบวงสรวงเนี่ยค่ะบางทีเราไม่ต้องเดินทางไปกรุงเทพไปวัดแขกแต่ที่เนี่ยเราบูชาองค์ทางพราหมณ์ทางฮินดูทางพุทธอะไรเงี้ยค่ะมีครบหมดเลย ที่นี่ที่เดียวอย่างพี่ไม่เคยรู้จักว่าอาจารย์คะ บูชาพระพิฆเนศเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อาจารย์ก็จะแนะนำว่าอ๋อต้องมีอุปกรณ์อันนี้อันนี้นะอย่างเงี้ยค่ะที่นี่ก็จะมีครบซึ่งพี่ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยในภาคอีสานถือว่าที่นี่ใหญ่ที่สุดแล้วแล้วก็ครบที่สุดแล้ว
ซึ่งพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งศิลปะ วิทยาการ และความสำเร็จ ถือเป็นปฐมปูชนียเทพ หนึ่งในเทพที่มีเทวานุภาพมากที่สุดองค์หนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพในด้านศิลปกรรม นาฏศิลป์ วรรณกรรม และการค้า ทุกคนล้วนให้ความเคารพนับถือและการสักการะบูชาพระพิฆเนศอย่างกว้างขวาง สำหรับสายมูก็สามารถมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สามารถบูชาองค์เทพต่างๆ ซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์พุทธธรรมพระบรมสารีริกธาตุแห่งนี้ ซึ่งจัดโซนเป็นวิหารพุทธ พราหมณ์ ฮินดู และจีน ทิเบต สำหรับผู้ที่มีความเชื่อและศรัทธาในเทพจีนและทิเบต ก็ยังสามารถมาขอพรที่วิหารเจ้าแม่กวนอิม ภายในวิหารนี้มีเทพศักดิ์สิทธิ์หลายพระองค์ อาทิ นาจา เจ้าแม่กวนอิม องค์พระศรีอริยเมตไตร พระกุเวน และพระองค์จุตโลกบาลทั้งสี่ ซึ่งเป็นเทพที่อัญเชิญมาจากทิเบตและจีน ในพื้นที่พิพิธภัณฑ์มีการสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเป็นประจำ ซึ่งเปิดให้เข้ามาบำเพ็ญกุศลสงบจิตสงบใจ และยังมีโซนในการบูชาอุปกรณ์ในการทำพิธีต่างๆ อย่างครบวงจร โดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำและให้คำปรึกษา และยังมีโซนร้านอาหารรองรับภายในอีกด้วย พิพิธภัณฑ์พุทธธรรมพระบรมสารีริกธาตุที่นี่คือศูนย์เรียนรู้ที่ผสมผสานการศึกษาพระพุทธศาสนาเชิงลึก การรวบรวมและการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกๆพระองค์ที่รวมไว้ได้อย่างลงตัว การมาที่นี่คือการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ที่ไม่รู้จบ อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ของการบูชาพระบรมสารีริกธาตุเป็นสิ่งที่พร้อมเพรียงในตัวเอง ถึงแม้เราจะไม่ได้เกิดในยุคที่พบเห็นพระพุทธเจ้าด้วยตา แต่การบูชานี้ประหนึ่งเราได้ใกล้ชิดและบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยตนเองเนื่องจากพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันต์ได้ถูกนำมาบรรจุไว้ในพิพิธภัณฑ์พุทธธรรมพระบรมสารีริกธาตุแห่งนี้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาได้อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน สถานที่แห่งนี้จึงไม่เป็นแต่เพียงสถานที่สำหรับบูชาเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาและเป็นแหล่งปฏิบัติธรรมที่ลึกซึ้งอีกด้วย พิพิธภัณฑ์พุทธธรรมพระบรมสารีริกธาตุตั้งอยู่ที่บริเวณตลาดโรงเกลือเก่า ตรงข้ามโรงแรมเฮอร์มิเทจ เชิงสะพานข้ามทางรถไฟหัวทะเลถนนท้าวสุระ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา